ไม่เจตนา คนเราถ้าไม่เจตนามันก็ไม่เครียด เพราะว่าเธอทั้งหลายที่ได้เครียดกันก็เพราะว่า เจตนา เจตนาคิดจงใจความตั้งใจพยายามคิด พยายามพูดพยายามทำ แต่คนเราคิดพูดทำเนี่ยต้องอาศัยสติปัญญาด้วย ถ้ามีแต่ความคิดเปล่าๆคำพูดเปล่าๆการกระทำเปล่าๆโดยที่ ไม่มีสติปัญญา ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ต้องมีสติปัญญาด้วย ก็จะไม่เครียด แต่ถ้าเราขาดสติปัญญาคิดอย่างเดียวอยากได้พยาบาทเบียดเบียน ก็จะเครียดและทุกข์และกังวล เพราะว่าในความคิดอยากได้ของคนเรานั้นนะให้ได้ อย่างที่ตั้งใจนะแล้วก็ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ นะมันจะมีเหตุที่ว่าไม่ให้ได้ดังใจไม่ได้ดังที่ตั้งใจ ก็คือสติปัญญา หรือว่าเหตุสุดวิสัย หรือว่าความ เปลี่ยนแปลง แต่ถ้า เรารู้แล้วว่ามันต้องอาศัยสติปัญญาต้องอาศัยเหตุปัจจัยหลายอย่างคนเราก็จะไม่เครียด แต่ในโลกกับในทางธรรมเนี่ยต่างกันในโลกนี้ต้องอาศัยสติปัญญาจึงจะไม่เครียด แต่ทางธรรมนั้น ทางโลกนั้นต้องอาศัยเงินทองข้าวของ แต่ทางธรรมนั้นอาศัยสติปัญญาจึงจะไม่เครียด ซึ่งถ้าเราขาดสติขาดปัญญา แล้วเราคิดนะและมีเจตนาคิดนี่มันจะเครียดง่าย ยิ่งถ้าคนเดินทั้งทางโลกและทางธรรมนี่จะทั้งเครียดและทุกข์ หมายความว่าทางโลกก็ไม่พอเพียงทางธรรมก็ไม่เหลือเฟือ มันก็เลยเป็นเหตุให้ ทั้งทุกข์ทั้งกังวล ทั้งเครียดทั้งกังวล เมื่อเราศึกษาธรรมะหนึ่งเราเลิกกังวลเลิกเครียดโดยการที่ว่า ไม่เจตนา ถ้าเราเจตนาแล้วไปคิดเราจะเครียดหลักการง่ายๆเลยถ้าเราเจตนาแล้วเราคิดเราจะเครียด นะไม่ว่าสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราอยากทำอยากพูดให้ สำเร็จให้ได้ให้มีให้เป็นก็ตามเนี่ย ถ้าเรา เจตนาคิดพูดทำเนี่ยเราจะเครียดมากเครียดจนเพราะความเพ่งเล็งความอยากได้ ความพยาบาทความเบียดเบียนของเรานี่แหละ ท่านจึงไม่ให้เธอทั้งหลายเนี่ย เครียดการที่เราจะไม่เครียดก็คือเราต้องไม่มีเจตนาในการคิดพูดทำ ใช้สติปัญญาแทนถ้าสติปัญญาไม่พอก็อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งทำให้เพียบพร้อมด้วยสติปัญญาก่อนค่อยคิดค่อยพูดค่อยทำ เสริมสร้างสติปัญญาให้ สติปัญญามั่นคงดีก่อนถ้าสติปัญญายังไม่มั่นคงยังไม่พร้อม ทุกอย่างก็จะไม่มีทางสำเร็จ ฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆยิ่งถ้าเป็นเรื่องทางโลกนี่ถ้าเรายังไม่พร้อมด้วยวัตถุปัจจัยนะ หรือว่าเวลาเช่นเราอยากจะเรียนสติปัญญายังไม่ดีการศึกษายังไม่เพียงพอเนี่ยประสบการณ์ยังไม่เพียงพอก็ไม่สามารถเรียนรู้อ่าน สอบได้ ก็เราต้องไปโรงเรียนกันทุกวัน เรียนบ่อยทำข้อสอบบ่อยจึงก็จะสอบได้ หรือว่าคนเราต้องทำงานจนชำนาญจึงจะมีกิจการมีธุรกิจของตัวเอง คนเราต้องมีประสบการณ์จึงสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเรื่องราวต่างๆได้ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเราไม่เจตนาคิดพูดทำเนี่ยเราจะไม่เครียด ไม่ว่าเราเรียนเราทำงานเราใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตส่วนตัว เราต้องการอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราคิดพูดทำโดยที่เราเครียดนั้นแสดงว่าเราเจตนา ซึ่งมันผิดหลักธรรม หลักธรรมท่านไม่ให้เจตนา เพราะเจตนามันจะเป็นกรรม มันก็จะเป็นหลักกรรมเสีย ก็เข้าทางกรรม คนมีกรรมมากก็เครียดมาก ความจริงปกติคนเราก็ไม่ค่อยมีกรรมเท่าไหร่หรอก แต่อยากมี อยากได้ อยากเป็น อยากดี อยากกิน อยากอวด อยากโชว์ อยากได้บ้านหรูๆ รถดีๆ เครื่องนุ่งห่มแพงๆ นะ หรือว่าอาหาร หรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ทุกคนอยากได้คนดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ซึ่งถ้าเราจงใจตั้งใจเนี่ยจะเครียด เครียดตั้งแต่เบื้องต้นนะ ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจ ท่ามกลาง และไม่ได้อย่างสมใจที่สุด แล้วก็ต้องผิดหวังสูญเสียไป ก็จะเครียด แต่ถ้าเราไม่เจตนา จะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มีไม่มีก็ไม่เป็นไร หมดไม่หมดก็ไม่เป็นไร แล้วแล้วไป อโหสิได้ตลอด คลี่คลายผ่อนคลายแล้วแล้วไปตลอด ปล่อยวางได้ เพราะเราไม่ได้เจตนา อะไรที่เราไม่เจตนาเหมือนเราไม่ได้เป็นเจ้าของ มันก็ไม่ซีเรียส ไม่ยึดติดว่าเป็นเราเป็นของเรา ธรรมะท่านจึงบอกให้เราทุกๆคนเนี่ยไม่เจตนาในการคิดพูดทำ เราจะเรียนได้อย่างผ่อนคลาย ไม่เกร็ง ไม่เกร็ง ไม่กังวล ไม่วิตก ทำงานก็ไม่เกร็ง ไม่กังวล วิตก ใช้ชีวิตก็ไม่เกร็ง ไม่กังวล วิตก ที่เราเกร็ง เกร็งแล้วสมองมันตึงเครียด วิตก นะ เพราะว่ามันไม่สมหวังสักที เรียนไม่จบสักที ทำงานไม่ได้ดีสักที มีชีวิตไม่ได้สุขสบายสักที ชีวิตไม่สมบูรณ์แบบสักที อันนี้แสดงว่าถ้าเราไปเกรงนะ ไปเกรงผลเลิศ ไปเล็งผลเลิศเนี่ยก็จะทำให้เราผิดหวังนะ ไม่สมดังที่ตั้งใจ ซึ่งมันจะทำให้เครียด เครียดมากๆ ถ้าเป็นเอานานๆนะ ก็เลือดในสมองแตก เส้นเลือดในสมองแตก ความดันขึ้น ปวดหัวตัวร้อน เจ็บไข้ไม่สบาย ต้องซื้อยามารักษากันอีก ซึ่งอันนี้ก็เกิดมาจากการที่เราไม่รู้จักตัวเองว่าเรากำลังตั้งใจ ตั้งใจมาก ตั้งใจเกินไป ตั้งใจสุดๆ อันนี้อันตรายตายได้ ท่านก็เลยให้เราไม่ต้องตั้งใจ คือไม่ต้องเจตนา ทำไปด้วยสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ถ้ายังไม่เพียงพอ ไม่เพียงพร้อมนะ ไม่ ยังไม่พร้อมก็ยังไม่เป็นไร ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ใจเย็นๆ รอคอย รอโอกาส รอจังหวะ รอเวลา ซึ่งถ้าเราใจร้อนด่วนได้นะ ไม่ว่าคน ไม่ว่าของ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เครียดเปล่าๆ เสียเวลาเปล่าๆ สุขภาพจิตตก สุขภาพกายย่ำแย่เปล่า ซึ่งก็ไม่เป็นผลดี เพราะว่าเราไปเร่ง นะไปเร่ง การไปเร่งโดยที่มันไม่พร้อมเนี่ยอะไรๆก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละไปฝืนมัน มันเป็นการฝืนสติปัญญาของตัวเองและคนอื่น เป็นการฝืนวันเวลา ฝืนชีวิต ฝืนชะตา นะฝืนสังขาร นะถ้ารวมลงก็เรียกฝืนสังขาร ทั้งมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณ ท่านก็เลยไม่ต้องฝืนสังขาร ยามใดที่เราเจตนาเราฝืนสังขารละ มันก็จะทุกข์เครียด แล้วก็เบื่อเหงาเซ็งโหยหาเราคอยคาดหวัง ซึ่งมันก็เหมือนเดิม ถ้าเราเจตนาเราคาดหวัง แล้วทุกอย่างมันเหมือนที่บอกแหละ ถ้ายังไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะ ท่านก็เลยให้เรา สงบสติอารมณ์ นะปล่อยวางไม่กังวลไม่เครียด ซึ่งวิธีแก้ก็คือไม่ต้องเจตนานะถ้าเจตนาไปแล้วทำยังไงเครียดไปแล้วทุกข์กังวลไปแล้ว ก็กลับมาคืนคลาย คลายออกคลายออกคลายออก บอกว่าไม่เจตนาไม่เจตนาดีกว่า อย่างเงี้ย ซึ่งธรรมะเนี่ยมันสามารถกลับมาได้กลับมาแก้ไขได้ นะไม่เหมือนเราไปซื้อของซื้อรถซื้อบ้านเรามัดจำไปแล้ว นะเขาก็กินมัดจำเราถ้าเราไม่เอา แต่ความทุกข์ความเครียดเรื่องของธรรมะเนี่ยถ้าเรามัดจำไปแล้วเราเครียดไปแล้วเราทุกข์ไปแล้วเราอยากได้แล้วไม่ได้แล้วเอาไม่ได้แล้วมันเครียดมันทุกข์ไม่ทนละทนไม่ไหวแล้ว เราก็มาเอามัดจำคืนได้ หมายความว่าเราสามารถที่จะเลิกล้ม เจตนาได้ให้เป็นไม่เจตนาไม่เจตนาไม่เจตนามันก็อโหสิมันก็แล้วแล้วไปมันก็คลี่คลายผ่อนคลายมันก็คลายออกจากความทุกข์ความเครียดความคิดมากความเก็บกดกดดันต่างๆได้ไม่ว่าเราทำงานอยู่เรียนอยู่ใช้ชีวิตอยู่ หรือว่าอยู่คนเดียวกำลังต้องการอะไรสักอย่างนึงก็แล้วแต่นะเพื่อเผื่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อเกียรติเพื่อกามเพื่อกินเพื่อชื่อเสียงเพื่อหน้าตาเพื่อสังคม เพื่อความเท่มีเสน่ห์เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงความภาคภูมิใจอะไรก็แล้วแต่ที่เรียกกันไปแล้วแต่จะเรียก แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นก็เกิดจากเจตนา ถ้าเราไม่เจตนาได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเหมือนที่บอก ได้บ้างไม่ได้บ้างได้มากได้น้อยได้ดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรมันก็ธรรมดามันเป็นเช่นนั้นเอง ท่านก็เลยให้เราสรุปว่า สรุปว่า ไม่เจตนานี่คือการคืนคลายถ่ายถอนความเครียด เลิกเครียด โดยการไม่เจตนานะเลิกเครียดเลิกเครียดเลิกเครียดได้แล้วให้หายเครียดหายเครียดหายเครียดกันทุกคนนะหายเครียดคลี่คลายผ่อนคลายคลี่คลายผ่อนคลายดีๆกันทุกคน ไม่เจตนาก็หายเครียดเลยนะภาวนาไปไม่เจตนาไม่เจตนาดีกว่าเลิกเลิกเจตนา แล้วก็มาภาวนาไม่เจตนาไม่เจตนามันจะหายเครียดได้ ไม่หายเครียดแล้วจะเบาสบาย ยิ้มได้สมองโล่งจิตใจปลอดโปร่งเหมือนเดิมเบาตัวเบาใจเหมือนเดิมนะสุขขังเสติ ไม่เจตนา สุขขังเสติ